สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี ประจำวันที่ 31 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 4 กับ 7 8 กับ 1 นะ 40 41 42 45 47 48 หรือเพื่อนๆจะรูดเอานะ 70 71 73 74 78 79 748 481 812 971 หรือจะ815 จับคู่ก็ 411 448 84 78 87 7117 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ จับคู่ซื้อเอานะ ถ้าไม่งั้นก็รูดเอา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ เขาดาว รับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืม จับหันเอานะ 4 481 471 178 เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ